โน่นมากันแล้ว เรนี่ เรนี่ เรนี่ใจเย็นๆก่อนนะ เรนี่
เราต้องทำยังไงคะถึงจะช่วยเรนนี่ได้
พวกคุณจะต้องเอาความรัก ความทรงจำดีๆที่มีต่อเรนี่มาช่วยกันไล่อสูรร้ายออกไปจากตัวเรนี่
ต้องรีบทำให้สำเร็จด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเรนี่จะฆ่าเราทุกคน
เรนี่ลูกพ่อ เรนี่จำพ่อได้ไหม พ่อที่อยู่กับเรนี่มาตลอดทั้งชีวิตไง
นี่ พี่เกดเองนะ พี่เกดที่ คอยเล่นกับเรนี่ตอนเด็กๆไง
นี่พี่วิชาไง ที่คอยจัดการพวกเด็กเกเรที่มาแกล้งเรนี่ตอนอนุบาลไง
ใช่ พี่ก็ช่วยด้วยนะ แล้วก็ไม่มีใครกล้าแกล้งเรนี่อีกเลย
เรนนี่ยิ้มแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เรนนี่เนี่ยคนไง คนที่เรนนี่บอกว่ามีทุกอย่างได้ก็เพราะอา คนที่เรนนี่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้อาหายจากโรคร้ายเรนนี่จำได้ไหมลูก
เรนนี่เข้าใจ
กลับมาหาพวกเราเถอะ เรนนี่ กลับมานะลูก เรนนี่ อย่า เรนนี่ เรนนี่จำได้ไหม เรนนี่เคยบอกกับปู่ว่า เรนนี่จะทำทุกอย่าง เพื่อจะให้ปู่รัก เรนนี่ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ปู่รักเรนนี่แล้ว ปู่รู้ ว่าเรนนี่ รัก และหวังดีกับปู่มากแค่ไหน แต่ที่ผ่านมา ปู่มัวแต่เอา ความเสียใจของปู่ ไปทำให้เรนี่เป็นทุกข์ ปู่ขอโทษ ปู่ขอโทษ ปู่สัญญานะ ปู่สัญญาว่า ปู่จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ปู่รักเรนนี่ ได้ยินไหม ปู่รักเรนนี่ ปู่รักเรนนี่ได้ยินไหมปู่รักเรนนี่ปู่รักเรนนี่
อาก็รักเรนนี่นะ
เรนนี่ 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 เรนนี่ลูก เรนนี่เป็นไรไหม
คุณวิว คุณแม่ คุณปู่ คุณยาย ทุกคน ที่นี่เมืองเวทมนต์ไม่ใช่เหรอคะ ทุกคนมาทำอะไรกันเหรอคะ
เรนนี่กลับมาแล้ว พลังอสูรถูกทำลายแล้ว
พลังอสูร
BUGABOOINTER